ครับสวัสดีครับผมช่างตุ้ยนะครับร้านน้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดนะครับรับซ่อม iPhone iPad สมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับปลดล็อก มือถือรายเดือนนะครับ ตัวนี้ ไอโฟนเจ็ด Plus นะครับอาการ ที่ลูกค้าแจ้งนะครับคือ เสียบสายชาร์จ ไม่มีการชาร์จ ไฟนะครับ ตัวนี้ในส่วนที่ทางผมได้ตรวจเช็คนะครับ จะเป็นที่ตัว เมนบอร์ดของเครื่องนะครับ ชุด ในภาคของ ชุดชาร์จนะครับมีปัญหา อันนี้เดี๋ยวเรามาทำการซ่อม หรือแก้ไขกันนะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ด นะครับ ครับหลังจากเราทำการแก้ไขในส่วนของตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับ อันนี้เรามาลองเสียบชาร์จดูนะครับว่า ชาร์จเข้าไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเครื่องจะมีการชาร์จไฟแล้วนะครับสถานะของการชาร์จไฟนะครับ อืมครับ หลังจากที่เราซ่อม ในส่วนของตัวเมนบอร์ดไปแล้วนะครับ ก็ ผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า ตัวเมนบอร์ดที่เสียนะครับเป็นชิป ไอ ซี ตัวไหนนะครับ อาการนี้ลูกค้า สามารถรอรับได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นชิป ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ที่เป็น ไอ ซี ในส่วนของวงจรชาร์จนะครับที่ ไม่สามารถ ทำให้ตัวเครื่องชาร์จไฟได้นะครับ อาการที่พบเจอบ่อยนะครับที่ ไอ ซี ตัวนี้เสียนะครับก็ จะเป็นในส่วนของลูกค้าใช้สายชาร์จไม่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟ ทิ้งไว้เป็นเวลานานๆนะครับ ซึ่ง ถ้าแบตเตอรี่มันเต็มแล้วหรือแบตเตอรี่ตรวจสอบ ว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ลูกค้าลืมหรือว่า ชาร์จแช่ไว้นะครับ ซึ่งพอบ่อยๆเข้าครับ ชิป ไอ ซี ตัวนี้มันจะเกิดการเสียหายนะครับ ก็ ฝากติดตามร้านน้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดไว้ด้วยนะครับ รับซ่อม iPhone iPad สมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับ เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต iPhone iPad นะครับ ราคาสอบถามหรือทักเข้ามาในเพจร้านได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทิ้ง ที่อยู่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ